สวัสดีครับ สวัสดี FC ทีมงานโท1ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ ว้า วันนี้เรามาอยู่หน้างานใหม่นะครับ โอ้ ลั่นดีจัง ทำไมมันทางมันน่วมนะวะ วันนี้เรามาอยู่หน้างานใหม่นะครับ หน้างานแสนคิวของ เถ้าแก่ตินนะครับ วันนี้เรามาเปิดก่อนเลยนะ วันนี้ทีมงานโท1ยังไม่มานะครับ เรามากันแค่4คันนะมี นี่ครับหมอตาลครับ แล้วก็สายจวดครับนู่นครับ สายจวดเที่ยวแรกนะ แล้วก็เจ้าอาร์มครับ แล้วก็ รถผมนะต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ ต้องเดือมอความนั่นเอง ห้วยห้วยห้วย มันก็จะนุ่มๆแล้วนะครับ ทางมาเปิดใหม่นะครับ วันนี้มาวิ่งวันแรกเลยครับ เพิ่งมาถึงนะครับ นี่ได้คนละเที่ยวแรกนะครับ นี่เที่ยวแรกเลยนะครับ โหดินเปียกด้วย เทไม่ไกลครับนี่ ปากบ่อครับงานปากบ่อนะครับ ระยะทางประมาณ50 เมตรครับ เทถุมบ่อนะครับ เอาไปถุมบ่อนะ ไปครับ มาดูหมอตาลครับ ขวาดิ โอ้ยสบายครับ แต่คงไม่ได้ น่าจะได้ไม่กี่เที่ยวนะน่วม ว้าเรียบร้อยเอ้ย เฮ้ยเจ้า ดันเอา มันไม่งับฮะ มันไอเรียง ปลานกแก้วมันไม่โดน เดี๋ยว ไป ไป งานใหม่ก็รู้สึกจะลำบากหน่อยนะครับน่วมมากครับงานนี้ ต้องล้วงออกอ่ะ น่วมครับน่วมหมอตาลเปิดเลิกให้แล้วครับ ไปเทก่อนค่อยวางน้ำมันลงไม่สุดเพราะว่าไอ้นี่ มึงยกน้ำเมื่อกี้มันจะแข็ง เอาไปเทก่อนแล้วค่อยวางน้ำแล้วค่อยมาดู มันวางไม่สุดไปนี่มึงยกตะแคงเมื่อกี้ ฮะ หนักแน่นอนดินขี้ตมเนาะ
ดินมันโคตรหนักอ่ะดินหนักจริงๆ
มันเป็นขี้ตม
ตายแน่ลงที่ร่องเที่ยวหน้าตายไม่รอดไม่รอดหรอก
เดี๋ยวให้มันลงออกถ้ามันจมอีกเดี๋ยวให้มันลงออกดินแห้งใส่ <coughs> มีดินเหนียวข้างล่างเป็นดินเหนียวเปียก เทไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจบคลิปไป
ไปร็อกกี้เอาเร็วผมให้ต่อให้ก่อนเลย โห งานนี้น่าจะลำบากครับดูท่าแล้วน่าจะลำบากนะ เพราะว่ามันหา ลายไปไม่ได้เลยนะ เอ้ยปองสี หมอตาลตกครับ งานนี้ดูท่าจะลำบากนะ ต้องเลือกเหลี่ยมดีๆนะ ไม่งั้นไมโครเดินตายเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Mark X ครับ200รุ่น8นะครับ Super X นะครับ คันนี้ขายนะครับ คันนี้ขาย 1.5 ล้านนะ ฝุ่นมากเดี๋ยวไปอยู่เหลี่ยมอื่นดีกว่า จวดมากครับคันนี้ <coughs> หน้าดินสวยมากครับแต่ดินเปียกครับ <coughs> มาดูเจ้าอาร์มจะรอดหรือเปล่า เจองานแบบนี้ต่อให้ก่อนเลย ผมบอกเลยนะเจอทางนุ่มๆอย่างนี้ผมบอกว่าผมต่อให้ก่อนเลยครับ เอาก่อนเลย ลำบากแน่นอนครับต้องทำทางใหม่นะ ต้องไปทำทางไปไม่ได้แน่นอนครับ ใส่น้อยๆก่อนลูกพี่ ทางยาก ไปแล้วครับเจ้าอาม จะรอดหรือเปล่า รอดไหมอามรอดไหม ไปได้ครับ สบายเบอร์ครับเจ้าอาม แต่เรามาดูคิวต่อไปครับร็อกกี้อินดี้นะ อันนี้กำลังนั่งมองเหลี่ยมครับ กำลังนั่งมองเหลี่ยมไปเหลี่ยมไหนดีวะ ไปเหลี่ยมไหนดีเนาะ เห็นเงาในรถครับนี่นั่งกำลังมองหันมองเหลี่ยมครับจะไปเหลี่ยมไหนดีเนาะ งานแสนคิวครับวันนี้เรามาลงงานแสนคิวกันนะ มาวิ่งรอทีมงานโทนหนึ่งนะ รอจันชูนะครับ เพราะว่าจันชูยังเก็บงานที่บ้านกรวดไม่เสร็จเนาะ พอดีทางนี้เขาย้ายรถมาแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีรถวิ่งก็เลยสแกตตินเลยส่ง ชุดเรามาก่อนนะมาช่วยวิ่งก่อนนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับร็อกกี้อินดี้ครับไป มาตามดูร็อกกี้อินดี้ดีกว่า จะรอดหรือไม่รอด รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า อยู่หรือเปล่าไม่อยู่ครับแรงครับเอาไปเอาเหยียบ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  เอาเหยียบ โอ้ยรอดครับรอด โอ้ ไงกุ้มครับ ฝุ่น โอ้ยนี่ไม่ต้องคิดถึงสภาพกรองครับ ฝุ่นหนักมาก จะได้เขาไม่เอาดินแห้งมาปั้นทางไว้ก่อนเนาะเขาตีดิน ไว้เลยอ่ะมันเลยทางมันเลยไม่อยู่ตัวนะครับ ดูนะน่วมครับนี่ แค่2เที่ยวนะครับนี่ แค่คนละเที่ยวนะครับรถ4คันเนี่ย ยังน่วมขนาดนี้นะ มาดูหมอตานะครับเที่ยวนี้จะรอดอีกหรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วง ใส่น้อยๆใส่น้อยๆก่อนลูกพี่ อย่าเพิ่งจัดหนักลูกพี่ทางมันยังวิ่งไม่ได้ นะครับหมอตาล รอบเร็วนะครับคันนี้รอบเร็วมาก โอ้ย โอ้โหดู ยุบบันไลเลยอะ เกือบอยู่ มาดูหน้านี่ทางหมอตาลไปเมื่อกี้นะครับ น่วมไม่น่วมครับดูเอาแค่นี้ครับ โอ้โห อยากจะเดินมาดับรถเหลือเกินเลยเจอทางอย่างนี้ ตายยังเขียดเลยเนี่ย ดูดิ นี่หมอตาลไปเที่ยวเดียวนะครับยังยุบขนาดนี้ ไม่น่ารอดครับ งานนี้ อ่ะครับ รอดไม่รอดก็ต้องลองดูครับ ป่าเรา ลองเอาเจ้า ใจเย็นเราไปวิ่งดูนะ จะไปได้กับเขาหรือเปล่ารถเราไม่แรงด้วย อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมาดูกันว่าจะได้ช็อตเด็ด ขั้นไหนอีกนะครับ เดี๋ยวจะวันนี้จะถ่ายให้ดูหลายๆคลิปเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ครับที่มีปุ่มให้กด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 ไปเถอะครับ กดกดให้หน่อย จะได้ทำคลิปสนุกสนุกให้ดูนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ นานได้คลิปเด็ดแล้วครับว่าจะจบคลิปแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ ไปดูเจ้าอาร์มครับเรียบร้อยครับเจ้าอาร์ม อาร์มน้อยซอยยิกยิกเป็นจังไดล่ะหมอโอ้ย นี่ครับ ตายทุกคันครับบอกเลยว่าตายทุกคัน ไม่น่ารอดทำงานนี้ โอ้ลูกพี่ก็ใส่หลายโพด ใส่น้อยๆก็ลูกพี่ เพิ่งเปิดทางใหม่ด้วยลูกพี่เอ้ย ว้ายเรียบร้อยดับ ลูกพี่ดินเปียกขนาดนี้ลูกพี่ใส่เยอะด้วยอ่ะ มันจะไปไหวเหรอ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ครับ คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะจบคลิปจริง ๆ แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะถ่ายอะไรให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบายครับ